PELUPO เทศกาลดนตรีรักโลก รางวัลจาก Jack Johnson หนึ่งเดียวในเอเชีย ถือเป็นอีกหนึ่งเทศกาลดนตรีที่ไม่ธรรมดาสำหรับ PELUPO สองพันยี่สิบห้า ที่จัดขึ้นในวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ณ Treasure Hill Golf Club ตำบลคลองกิ่ว อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรีค่ะ PELUPO เป็นเทศกาลดนตรีรักโลกที่ผ่านการรับรองมาตรฐานการท่องเที่ยวยั่งยืน เอส ที จี เอส Star จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ถือเป็นเทศกาลดนตรีงานเดียวในเอเชียที่ได้รับรางวัล All at Once Sustainability Award for twenty twenty-two to twenty twenty-four โดย Jack Johnson ศิลปินระดับโลกที่มีบทบาทโดดเด่นในระดับสากล เรื่องการรักษาสิ่งแวดล้อม และถือเป็นเทศกาลดนตรีนานาชาติแรกที่มีการรับรองมาตรฐานดังกล่าวค่ะ เทศกาลดนตรีนานาชาติ PELUPO สองพันยี่สิบห้า เป็นเทศกาลดนตรีระดับนานาชาติงานแรกที่สามารถร่วมกิจกรรมได้ทั้งครอบครัว เทศกาลดังกล่าวเกิดขึ้นครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบสาม ณ สยามคันทรีคลับ จังหวัดชลบุรีค่ะ ซึ่งใน สอง ปีที่ผ่านมา มีจำนวนผู้เข้าร่วมงานประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน คน ในปีแรกเป็นกลุ่มชาวไทยสัดส่วน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และชาวต่างชาติ สิบเปอร์เซ็นต์ และต่อมาในปี สองพันยี่สิบสี่ มีสัดส่วนผู้เข้าร่วมงานกลุ่มชาวไทย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และต่างชาติ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ การจัดงานดังกล่าวดำเนินการด้วยแนวคิดการสร้างความตระหนักรู้ด้านสิ่งแวดล้อม มีวัตถุประสงค์เพื่อประชาสัมพันธ์ประเทศไทยสู่การรับรู้ระดับโลกผ่านการส่งเสริมเทศกาลดนตรีที่ร่วมกิจกรรมสร้างสรรค์อันหลากหลาย ตลอดจนการสร้างความตระหนักรู้ถึงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างสร้างสรรค์ภายในงานค่ะ สำหรับงานเทศกาลดนตรีนานาชาติ PELUPO สองพันยี่สิบห้า ปีนี้มีศิลปินชั้นนำที่มาร่วมสร้างความเพลิดเพลินให้กับผู้ร่วมงานอาทิ
คอลลีน ไบรีเลย์ ฮอน เดอะเปเปอร์ไคท์
อัลฟามิส เป็นต้นค่ะ รวมถึงสองศิลปินชาวญี่ปุ่นที่คนไทยรู้จักกันดีคือ
เดป้าเปเป้
คู่หูนักกีตาร์สุดเทพและ
ฮิโรมิ โซนิกวันเดอร์
นักเปียโนสาวผู้มากความสามารถและเปี่ยมพลังในการแสดง นอกจากนี้จากการแสดงดนตรีของศิลปินแล้วภายในงานยังมีโซน Art Installation Lifestyle อาทิบ้านผีสิง PELUPO กิจกรรมนำกระป๋องเครื่องดื่มที่ใช้แล้วไปรีไซเคิลอย่างถูกวิธีมาที่ตู้ Can Crusher งานศิลปะ งานฝีมือ รวมทั้งเรื่องการรักษาสิ่งแวดล้อมที่เป็นอีกหนึ่งธีมสำคัญของงานนี้ อาทิรณรงค์การใช้วัสดุที่ทำจากพลาสติก ใช้ครั้งเดียวทิ้งให้แก่ผู้เข้าชมงาน การแยกขยะอย่างเคร่งครัดเพื่อนำไปรีไซเคิลและบริจาคค่ะ